คุ้มสุดคุ้มคุณพี่คะคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วต้องจัดคันนี้เลยเพิ่งเข้าใหม่ได้เป็นเกรดรุ่นตัวมิดนะคะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เป็นแคปยกสูงเกียร์ออโต้ไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ออปชั่นให้มาครบจัดเต็มฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแคปออโต้แบบนี้คุณพี่ไม่ควรพลาดพี่ๆท่านใดสนใจอย่าพลาดรับชมรายละเอียดตัวรถในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะวันนี้พบเจอกันอีกแล้วกับน้องอันอันทออโต้ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถกระบะมือสองทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ใครที่หารถไปใช้งานหารถปีใหม่ไม่น้อยนะคะ มาจัดได้เลยโฉมรุ่นวันนี้หนูเอามาให้รับชมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคา คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วคุณพี่ ได้เป็น Toyota Revo เนี่ยเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เกรดรุ่นตัว Mid Cab Prerunner ปี สองพันยี่สิบสอง บอดี้สีบรอนซ์เงินหรือว่าเทา silver นั่นเองนะคะ สภาพสวยมากโฉมหน้าหมูป่าโฉมตัวมิดปี ยี่สิบสอง เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโล ราคาเสนอขายเพียงแค่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทคุณพี่ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หมื่นหนึ่ง หมื่นสองพัน ไม่เกินนี้เลยนะคะ เอาไปใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะสำหรับเกรดรุ่นนี้บอกเลยว่าออปชั่นให้มาครบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะคะที่วิ่งไปแค่ เจ็ดหมื่น นะหนูบอกเลยว่าผ้าเบรกอะไรเอ่ยยังไม่สึกไม่หลอนะคะได้สภาพสวยๆแบบนี้ไปใช้งาน ใครที่สนใจนะคะอยากเข้ามาลองขับมาลอง test drive พี่ๆโทรเข้ามาสอบถามหนูก่อนได้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก นะคะหรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด น้องอันอันทออโต้ยินดีให้บริการคุณพี่ขา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเลย ตลอดอายุสัญญาที่ แปดสิบสี่ เทอมนะคะ คันนี้นะถ้าเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะคะรถกระบะแคปเนาะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สามจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วปีใหม่ๆแบบนี้บอกเลยว่าสวยและถูกมากๆสำหรับเกรดดอกเบี้ยนะคะพี่ๆท่านใดสนใจนะโทรเข้ามาสอบถามทักเข้ามาสอบถามก่อนมาลองขับมาลองดูรถตัวจริงกันชอบไม่ชอบว่ากันได้คุณพี่ขาอ่ะมาดูไม่รอช้านะให้ดูโฉมหน้าหมูป่าสีเทา silver เซ็นเซอร์ด้านหน้าสองตำแหน่งนะคะไฟหน้ามีมาให้ครบๆ โปรเจคเตอร์เลน Daytime Running Light ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้าได้เป็น Full แอล อี ดี นะคะกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมตัดกับสีที่เป็นสีดำเมทัลลิกนะป้ายทะเบียนยังเป็นป้ายต่างจังหวัดอยู่นะคะแต่ว่าป้ายนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่พร้อมโอนไปกรุงเทพภาษีพรบก็ได้ใหม่เหมือนกันนะคะเลขต้องตรงกับป้ายนะคะเรียมสันคมบอดี้นะคะแก้มข้างไม่มีร่องรอยงัดง้างและที่สำคัญเลยไฟหน้าเนี่ยเดิมนะคะโลโก้ไฮลักซ์สวยๆฝากระโปรงเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยลักยิ้มคุณพี่แม็กอลลอยเดิมโรงงานด้วยนะคะคันนี้สภาพสวยยางยางเนี่ยเป็นยางโยโกฮาม่านะคะยางโยโกฮาม่าเดี๋ยวเช็คปียางให้พี่ๆก่อนนะปี สองพันยี่สิบสอง ยางพร้อมรถแต่ว่าดอกยังเยอะมากๆไม่มีร่องรอยสึกหรอนะคะยางไม่ยางยังนิ่มอยู่นะยังไม่แข็งยังไม่แตกนะคะคุณพี่ใช้งานกันอีกยาวๆนะเป็นแม็กเดิมขอบสิบเจ็ดนะคะคันนี้แล้วก็ในส่วนของโช้คอัพซุ้มล้อเลยนะมาดู สภาพสวยๆ กิ๊บกิ๊บกิ๊บล็อกกิ๊บน็อตไม่มีโดนงัดโดนง้างนะคะสภาพเดิมๆโช้คไม่มีแตกรั่วซึมแน่นอนนะคะช่วงล่างแน่นนะขับใช้งานกันยาวๆนะหนูบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะสำหรับรุ่นนี้นะคะได้เป็นเกรดรุ่นตัวมิดขึ้นชื่อว่าตัวมิดก็คือโฉมรุ่นใหม่แล้วออปชันนี้ให้มาครบจัดเต็มแล้วนะคะมาดูในส่วนของบอดี้ด้านข้างนะแผงประตูไม่มีรอยยักยิ้มนะคะเป็นแคปเกียร์ออโต้นะนี่บันไดขึ้นข้างสภาพสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวล้าง maintenance ทำความสะอาดให้ใหม่นะคะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวแล้วไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ด้วยนะคะมือเปิดเป็นโครเมียมกระจก part เดิมโรงงานติดคิ้วกันสาดมาให้แล้วในส่วนของประตูด้านหน้านะเรามาดูภายในกันนะคะถ้าเป็นเกรดรุ่นตัวมิดหนูบอกเลยว่าออปชันนี้ครบจัดเต็มเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะคะเบาะหนังเดินด้ายมาสีขาวปรับไฟฟ้าด้านผู้ขับด้วยมอกเดิมโรงงานผิวพรรณเหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถมาเดิมหมดเป็นแคปเปิดได้แบบนี้ด้านหลังนะคะจะได้ในส่วนของเบาะที่เป็นเบาะหนังมาเหมือนกันนะคะสภาพสวยเลยเบาะตึงๆนุ่มๆแบบนี้นะวิ่งใช้งานกันอีกยาวๆสภาพภายในเนียนๆกริบเลยถาดยางรองทุกอย่างมีมาให้ครบหลังคงหลังคาด้านบนสะอาดสะอ้านราคาแค่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ถือว่าคุ้มมากนะคุณพี่ได้ไมล์น้อย เจ็ดหมื่น กิโลและได้ปี สองพันยี่สิบสอง และได้เป็นตัวมิดออปชั่นครบจัดเต็มภายในสวยๆแบบนี้เบาะหนังเดิมทุกอย่างเดิมจากป้ายแดงนะคะแผงประตูด้านข้างนี่สปอตเม็ดอาร์คซีลเลอร์ทุกอย่างเดิมๆจิกและเป็นรอยเล็บแบบนี้นิ่มๆเลยนะคะหนูบอกเลยว่าโครงสร้างเหลี่ยมลายบอดี้ตัวรถนี่เดิมหมดเรามีบริการตรวจรถให้มากกว่า สองร้อยสิบห้า จุดมีใบเซอร์การันตีว่ารถไม่มีพลิกคว่ำตีลังกาไม่มีชนหนักตกน้ำกลับสีกอไม้หรือว่าตัดต่อตัดตอนมาแน่นอนถ้ามีมีลงในสัญญาซื้อขายพี่ๆนำรถมาคืนพวกเราได้เลยยินดีคืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์นะคะนี่โตโยต้านะ part เดิมโรงงาน กระจกเป็นไฟฟ้าออโต้หนึ่งบาน manual หนึ่งบานเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับกระจกไฟฟ้านะคะเหลี่ยมสันคมซุ้มเสา A บอดี้หัวน็อตกริปเลยทุกจุดนะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ทุกจุดนะคะนี่เปิดฝากระโปรงเปิดฝาน้ำมันนะคะระบบ parking sensor เป็นการแจ้งเตือนก่อนการชนตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบเสียบสตาร์ทได้เป็นกุญแจรีโมทนะพวงมาลัยก็ได้เป็น multifunction เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหลังกันก่อนนะคะแผงประตูตัวแคปนะกระจก part เดิมนะคะเหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตเดิมนี่ไม่มีร่องรอยโดนงานโดนงานสปอตเม็ดอาร์คสวยๆมาดูรถได้ด้วยตัวเองพาช่างมาได้เลยมาลองขับมาลอง test drive กันก่อนได้นะคะถูกใจว่าการรถสวยไม่สวยว่ากันได้เลยตามความจริงแต่ว่าของหนูนี่สวยมากให้ดูเลยหัวน็อตไม่มีขยับสักจุดขนาดนี้โครงสร้างเหลี่ยมบอดี้สันคมตัวรถเดิมทุกจุดขนาดนี้พี่ๆไม่ซื้อถือว่าพลาดเนี่ยคะได้คุ้มจริงๆนะคันนี้นะได้ปียี่สิบสองไม่ไม่เจ็ดหมื่นราคาห้าแสนหกหมื่นเก้าพันไม่ข้ามหกแสนด้วยพี่ไม่ซื้อหรอนะคะหนูมองเลยว่าคุ้มนะสำหรับหนูนะคะนี่สำหรับใครที่เป็นสายรถกระบะและหารถไปใช้งานคันนี้สุดคุ้มแล้วนี่ให้ดูเลยนะคะสตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมานะเสียงนิ่งๆเงียบๆเลยนะคะไม่มีร่องรอยนะไม่มีเสียงกระเสาไม่มีแบบแบตเตอรี่เสื่อมแน่นอนเลขไมล์ เจ็ดหมื่ หกพันหกร้อยสิบ กิโลเมตร และแอร์เย็นฉ่ำเลย แอร์เย็นฉ่ำมากๆ และได้เบาะปรับไฟฟ้าอีกต่างหาก ออปชั่นคือล้นแล้วสำหรับตัว Mid นะ พี่ๆใดที่มองหาไว้ใช้งานหนูบอกเลยว่าเพิ่มจากที่เป็นตัว Entry หรือว่าเป็นโฉมหน้าหมูป่ารุ่นใหม่เหมือนกัน เพิ่มขึ้นมาไม่กี่หมื่น แต่ได้ออปชั่นครบแบบนี้พี่ๆไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ไมล์น้อยอีกต่างหากนะ นี่พวงมาลัยเขาได้เป็นพวงมาลัย multifunction เป็นหนังเดิมจากโรงงานสภาพกิ๊บๆแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะนะคะ ไม่มีร่องรอยแบบว่าใช้งานเยอะนะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยร่อนหนังเดิมๆเย็บได้มาเดิมๆแบบนี้นะคะ แต่เสียงดังปกติปรับเซตมาหน้าจอทิปหน้าจอได้ และที่สำคัญเลยรับโทรสั่งการด้วยเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเป็นโหมดเปลี่ยนเพลงและ home mode เสียงได้นะคะ คุ้มสุดคุ้มนะ กระจกนะคะตัดแสงแบบ manual นี่กล้องบันทึกหน้าจอมีมาให้แล้วเรียบร้อย กล้องด้านหลังมีเช่นกัน ไฟเก๋งเป็นไฟสีส้มหลอดฮาโลเจน มาพร้อมกับที่เก็บแว่นตา ที่บังแดดนะคะ มีกระจกมาให้หนึ่งบานด้านผู้โดยสารด้านข้างนะ และตัวหน้าจอไฮไลท์สุดๆ มาดูนี่นะคะ
หน่อยนึงนะครับถ้าเป็นส่วนตัวผมเนี่ย
วิทยุเอฟเอ็มเอ เอ็ม ซีดีดีวีดีเล่นได้ปกติ
ไม่หยาบแล้วก็ไม่พาดพิงนะคะ
และเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงได้หมดนี่นะ volume ใดๆก็ตามใช้งานได้ปกติเลยนะคะ รองรับในส่วนของ Bluetooth ยู เอส บี ให้นะคะ นี่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี เล่นได้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นแอปสมาร์ทโฟนลิงก์กับโทรศัพท์เราเชื่อมต่อกับบลูทูธนี่ได้ง่ายๆเลยนะ พี่ๆใดที่สนใจเนาะรีบติดต่อมาสอบถามได้นะคะ ลิงก์กับโทรศัพท์เราแล้วนะ มันจะเล่นได้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็จะมีจุดในส่วนของ ยู เอส บี นะคะ ตรงนี้ให้ แล้วก็มีในส่วนของ power outlet มาให้เหมือนกันตรงนี้นะคะ ระบบ traction control เขาจะอยู่ตรงนี้นะ ล็อกล้อกันล้อสะบัดกันลื่นไถล ตัวแอร์ก็ยังเป็นแอร์แบบปรับอนาล็อกอยู่นะคะ เป็นแอร์แบบปรับอนาล็อกเนาะ ตัวนี้ก็ปรับลมเย็นได้นะคะ ปรับอุณหภูมิองศาได้ โหมด Eco โหมด Power มีมาให้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แต่ว่าเป็น cab manual อ่ะขออภัยเป็น cab ออโต้ไม่ใช่สี่ประตูนะคะ ราคาก็เลยจะเบาลงมาหน่อย ตัวนี้ได้เป็น cab ออโต้ เบรกมือนะคะ ที่พักแขนเป็นหนังนะ แล้วก็มีช่องเก็บสัมภาระด้านในให้นะคะ ออปชั่นครบครบคุณพี่ ใครหาไว้ใช้งานรีบมาจัดได้เลย ติดทุกอย่างทุกจุดสภาพเดิมๆ สวยๆ กิ๊บๆแบบนี้ คอนโซลคอนโซล แอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้แล้วเรียบร้อย ตัวรถเพิ่งเข้ามาไม่นานนะคะ ช่องวางแก้วน้ำสองตำแหน่งเบาะตึงๆ น่าใช้งานมากๆ ใครสนใจน้องอันอันยินดีให้บริการช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้แล้วเรียบร้อยโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ให้ดูเลยแป้นเบรกแป้นคันเร่งสวยๆ แบบนี้นะคะเหลือแค่ทำความสะอาดเพิ่มเติมเท่านั้นเอง กล้องบันทึกหน้าจอมีมาให้หน้าจอทัชสกรีนมีมาครบ แล้วก็กล้องด้านหลังกับระยะถอยจอดให้เรียบร้อยนะคะดัมเบรกคู่หลังนะคะแล้วก็ได้ในส่วนของแม็กสวยๆนะคันนี้นะคะ โลโก้ Toyota หกสิบ ปีมีติดมาให้แล้วเรียบร้อยเสร็จสรรพนะคะ ในส่วนของท้ายเนี่ยรถหน่วยงานของจริงต้องเป็นแบบนี้นะคะ จะมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดมาให้ สี่ จุด กล้องถอยหลังเดิมโรงงานแบบโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ ไฟท้ายนี่เป็นของเดิมแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยมากๆเลยนะ ไม่มีร่องรอยแตกลายงาเลยนะคะ แบบโลโก้ Toyota กล้องถอยมือเปิดโครเมียม ไฟเบรกดวงที่ สาม เป็น แอล อี ดี นะคะ เรามีบริการตรวจรถให้และเช็ครถก่อนปล่อยเนาะเรามี คิว ซี ทุกจุดนะคะคุณพี่ มีใบเซอร์การันตีให้พี่ๆได้ดูด้วยนะคะ ว่ารถสภาพเดิมๆนะ ไม่มีร่องรอยพลิกคว่ำตีลังกา ไม่มีชนหนักมาแน่นอน แม็กไลเนอร์สภาพสวยๆเลย กระจกด้านหลัง part เดิมโรงงานติดไล่ฝ้าไล่หมอกติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แม็กไลเนอร์เป็นของ Toyota นะ ไม่มีร่องรอยโดนงัดง้างนะคะ ไม่มีร่องรอยกินเนื้อ ไฟท้ายหัวน็อตเดิมๆ สปอตเม็ดอาร์คสวยๆ นี่ โลโก้เม็ดอาร์คเนียนกริบเลยนะคะ เหลือแค่ทำความสะอาดเพิ่มเติมตัวรถเพิ่งเข้านะคะ ยังไม่ได้โอนเข้าบริษัทเราด้วย ต้องเปลี่ยนป้ายเป็นกรุงเทพอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าพวกป้ายพวกภาษีพรบทุกอย่าง บริษัทเราทำให้พี่หมดเลยนะคะ ไม่ต้องไปทำเอง พี่แค่เอารถออกไปนะคะ เติมน้ำมันขับอย่างเดียวได้เลยนะ อย่างอื่นเราดูแลให้หมด มีใบเซอร์การันตีให้นะคะ สภาพสวยมาก บอดี้ด้านข้างไม่มีร่องรอยเลยฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทประมาณนี้นะคะ คุณพี่ไม่เกินนี้แน่นอนนะ ผ่อนยาวๆได้ แปดสิบสี่ เทอม สภาพสวยๆ กริบกริบเบาะเขาเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะคะ ฝั่งเดียวนะ เรียมซันโคมหัวน็อตเนี่ยค่ะ ไม่มีร่องรอยนะ เม็ดอาร์คสวยๆเลยนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะ นี่ มีใบเซอร์การันตีให้ทุกจุดนะคะ โครงสร้างตัวรถเดิม กระจก part เดิมโรงงานนะ โตโยต้านะคะ ติดไล่ฝ้าไล่หมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ ท็อปเซลนะคะ ท็อปเซลฟิล์ม
ได้ครับเซลหนวด
หัวน็อตนะคะ นี่เดิมๆเลย เดิมทุกจุดนะคะ ไม่มีร่องรอยนะ ได้เป็นเกียร์ออโต้เป็น cab นะคะ น่าใช้งานมากๆนะคะ กระบะมีเยอะนะคะ มีหลายรุ่นหลายราคา ถ้าพี่ๆสนใจคันไหนก็ลองมาสอบถามกันได้นะคะ หัวน็อตกริปแผงประตูเดิมนะคะ คันนี้สวยจริง พร้อมใช้งานเนี่ย ออปชั่นครบจัดเต็ม ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโล เกรดรุ่นตัว Mid Cab Prerunner นะคะ เซ็นเซอร์มาครบๆทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลัง พี่ๆใดสนใจช่องทางการติดต่อน้องอันขึ้นให้เรียบร้อยทักมาได้เลย เดี๋ยวหนูพาพี่ๆเข้าชมห้องเครื่องยนต์ค่ะ มาดูห้องเครื่องยนต์กันค่ะคุณพี่สภาพใหม่ๆ แห้งๆแบบนี้เลยนะ นี่แท่นเครื่องหัวน็อตกริบๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมไม่มีของเหลวไหลเยิ้ม เครื่อง สองพันสี่ร้อย ลิตร เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ คันนี้ก็จะดูแลให้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหม้อน้ำ coolant พัดลมกรองอากาศนะคะ หรือว่าจะเป็นสายพาน timing ในส่วนของตัวแบตเตอรี่เราก็ดูแลให้นะ ถ้าแบตเก่าเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะคะ ยกลูกนะ แล้วก็ดูแลให้หมดนะคะกระโหลกซุ้มล้อตัวคานนะคะโคมไฟด้านหน้านะไฟหน้าต้องเป็นไฟเดิมแบบนี้นะคะนี่คือรถที่ไม่มีร่องรอยโดนชนโดนแตกโดนเปลี่ยนมาคานด้านหน้าสภาพสวยๆรูกลมเม็ดอาร์คหัวน็อตเดิมๆแบบนี้นะคะโครงสร้างเหลี่ยมลายบอดี้ตัวรถเดิมหมดเลยแผ่นเพจเลขเครื่องเลขถังตรงและแจ้งปีผลิตชัดเจนคือปีสองสองนี่เห็นไหมนะคะสภาพสวยจริงคานเดิมพี่ดูหัวน็อตฝากระโปรงหนูบอกเลยว่าเดิมจริงๆเดิมทุกจุดหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีโดนงัดโดนแงะฉนวนกันความร้อนแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีตกท้องช้างใดๆทั้งสิ้น หัวน็อตหม้อน้ำหม้อน้ำไม่มีแตกไม่มีเปลี่ยนมานะคะหัวน็อตเดิมๆกริบๆแบบนี้ให้ดูเลยร่องรอยแทบไม่มีนะคะนี่ไฟหน้าไทยโคอิโตะเดิมโรงงานตัวคานเนี่ยผิวเดิมๆรูกลมสวยๆแบบนี้เลยนะกรองอากาศปั๊ม เอ บี เอส ทุกอย่างนะที่อยู่ในตัวห้องเครื่องยนต์เราดูแลให้เช็คให้หมดนะคะมั่นใจได้เลยว่าได้รถออกไปสภาพสวยสภาพนางฟ้าน้องๆป้ายแดงแน่นอนหัวน็อตกิ๊บๆเลยปั๊มเดิมโตโยต้านะคะแล้วก็ในส่วนของฉนวนกับความร้อนเนาะไม่มีร่องรอยนะคะสภาพสวยนะฝากระโปรงเดิมนะคะคันนี้การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้มีบริการตรวจรถมากกว่า สองร้อยสิบห้า จุดนะใครที่สนใจนะคะเกรดรุ่นตัวมิดคันนี้พี่ๆช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้แล้วเรียบร้อยไมล์เจ็ดหมื่นหกพัน ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน สุดคุ้มปี สองพันยี่สิบสอง ออปชั่นครบจัดเต็มได้บอดี้สีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานนะคะพี่ๆท่านใดสนใจนะหนูฝากไว้ด้วยช่องทางการติดต่อขึ้นให้แล้วนะคะมีบริการวิ่งเซ็นทั่วประเทศนะพี่ๆใครที่ไม่สะดวกมาดูรถไม่สะดวกมารับรถด้วยตัวเองเรามีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยสนใจติดต่อคันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ถ้ามีผิดพลาดประการใดหนูขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะลาไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ